สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธที่ 8 มีนาคมนะครับ ก็สำหรับจีนภาคเช้าเจาะ 8558 นะครับ ก็รุ้นกันต่อบ่ายครับ สำหรับเปิดบ่ายผมท่านตัวเปิดบ่ายที่รบนะครับ 38969 ครับ 38969 บ่ายนี้ชอบ 3 กับ 8 8 กับ 3 ยังคงชอบอยู่นะครับ เด่นสุด 8 ครับนะครับ ยังคงเป็น 8 ครับ บ่ายนี้ยังคงเป็น 8 นะครับ วิ่งบนลูดล่าง 8 นะครับ วิ่งบนลูดล่าง 8 3 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี2 3 คู่ที่เล็งไว้จะมี 2 คู่ที่ชอบ 08 50 08 50 50 08 นะครับ แล้วก็ 3820 เนาะ2คู่นี้จะชอบหน่อยครับ แล้วก็ 35 55 แล้วก็ 88 ครับเนาะ ก็เป็น 6 หางนะครับ 100 มัด 0 ครับ 100 มัด 0 ก็เหมือนเดิมครับ อยากแตกตรงก็เอา0ไว้มัดและเล่น 3 กลับหรือ 6 กลับครับ สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับ สำหรับจีนบ่ายจะค้างที่ 13.57 ครับ ดีที่ 14.000 น.นะครับ ยังไงก็ขอให้ ไปจบที่ปิดเลยครับ ไม่ต้องไปอยู่ค้างเติ่งแล้วกันนะครับ เพราะส่วนมากไปค้างแล้วดีดมาหายหมดครับ ยังไงก็ขอให้เด่นมาแล้วกันเนาะ แล้วผลพลอยได้ครับ ขอให้เจาะมาด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจออีกที ในหางเสียงบ่ายครับ